มาต่อนะครับ มาต่อขั้นตอนปูแป้งนะครับ เห็นนะครับ แป้งเมื่อเราหมักได้ครบเวลานะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ นะครับ เราจะมาปูแป้งนะครับ ทีนี้จะมาปูปูแป้งนะครับ จะปูใส่ถาดหรือจะปูใส่ กระดานก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ ขั้นตอนปูนะครับก็ไม่ยากนะครับ ก็จะมี เคล็ดลับเทคนิคอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเราต้องการ ถ้าเราต้องการเร็วก็ปูบาง แต่ถ้าเราไม่ต้องการทอดเร็วก็ปูหนาเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ ก็มีอีกอย่างนะครับ จะเอามือจุ่มน้ำมันก็ได้นะครับ นี่นะครับ มือจุ่มน้ำมันนะครับ จะเอามือจุ่มน้ำมันก็ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ติดมือนะครับ เราก็ปัดลงนะครับ ก็ปัดลงแบบนี้นะครับ นะครับ เราก็ใช้แป้งโรยนะครับ แล้วก็กดลงนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราต้องการ ทอดเร็วเราก็ทำบางลงบางลงนะครับ เพราะว่าถ้าทำเราทำบางมันก็จะคลายความหนืดเร็วนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราทำบางก็จะประมาณสักยี่สิบนาทีก็ก็ได้แล้วนะครับ ก็พยายามอย่าให้มีฟองอากาศนะครับ ถ้ามีฟองอากาศแล้วมันจะฝ่อนะครับฝ่อแล้ว อย่างนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จนะครับ การปูแป้งนะครับ แล้วก็ใช้ นี่ผมนะครับประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาที หรือ สามสิบสี่สิบนาทีก็ทอดได้นะครับ แล้วก็ผ้าคลุมไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ถาดไปอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ รออีกประมาณสักยี่สิบสามสิบนาที แล้วก็ มาขึ้นรูปทอดนะครับ เห็นนะครับ แหลมแหลมใส่หน้ากากเข้ามาใส่เอานี่ปังโกะใส่ให้พ่อหน่อย พอลูกค้ามาเอาแล้วไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อกลับไปแล้ว เดี๋ยวจะเพิ่งกลับแป๊บนึง แป๊บนึงรอแป๊บนึง ขึ้นรูปนะครับขึ้นรูป แป้งเราจะต้องอ่อนนุ่มนะครับ แป้งจะต้องอ่อนนุ่มนวลนะครับ เดี๋ยวดำดำดำดูดูก่อนดูก่อนดูก่อน ดูก่อน ดูก่อนถุงนั่น ดูก่อน อืม แหม ดูก่อนถุงนั่น Hi. I don't open. Five five P M. I open five P M. เวลาเปิด ดูตอนเอาลงนะครับ เดี๋ยวเพิ่งกลับเดี๋ยวเพิ่งกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปปิดประตูก่อนเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าอยู่เนี้ย ไม่รู้เวลาเลยเวลาเปิดเวลา เธอทานไหม I open five P M
Pardon?
I open five P M
Can I have a container? A container?
อ๋อเอากล่องเหรอ
ทีละตัวแรมทีละตัว ไม่รู้เรื่องแล้วไง คนกำลังรีบรีบ ใจเย็นแล้วใจเย็นหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน คนกำลังรีบๆ ดูประกบนะครับทีนี้เราประกบเรากดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ เรากดลงตรงที่เราแปะน้ำนะครับ ดูวิธีเอาลงนะครับ จับลงแบบนี้นะครับ ขั้นตอนเอาลงนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวไหนตัวหนาเราก็ดึงยาวตัวไม่หนาเราก็ต้องไม่ต้องดึงยาวนะครับ ตอนเอาลงนี่เราปรับไฟแก๊สต่ำสุดนะครับ ปรับไฟแก๊สต่ำสุดนะครับ พอเอาปลาลงหมดนะครับ เราค่อยปรับไฟเพิ่มขึ้นนะครับ มีไม้ไหม มีไม้อีกอันนึงนะ มากลับมา มางั้นมากลับ ช้าๆทีนี้ช้าๆทีนี้อะไรกลับนี้ คืน คืน มันขาวอยู่อย่างนั้นนะ ไล่กลับเลย เอากลับมานี่แหละขยับมาขยับมายัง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  นี่นะครับเราจะใส่เป็นถุงแบบนี้นะครับอันนี้ขนมไข่นกนะครับเราจะแพ็คเป็นกล่องอย่างนี้นะครับใส่ถุงอย่างนี้นะครับแล้วครับรถ ลูกค้าก็เร่ง อืมอันนี้ก็เร่ง อีกสองถุงใส่สองถุง โอเคนะครับ มาดูขั้นตอนขึ้นรูปนะครับ ลูกค้าก็เร่ง นะครับ ลักษณะของแป้งนะครับ แป้งจะต้องอ่อนแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เละนะครับ อ่อนกับเละไม่เหมือนกันนะครับ ให้ให้เราเข้าใจนะครับ เห็นไหมครับ แป้งของเราจะจะอ่อนแบบนี้นะครับ มันจะไม่ไม่หดคืนมากเกินไป อะไรอย่างนี้นะครับ สังเกตนะครับ แป้งตัวนี้จะไม่ฝ่อนะครับ จะไม่ฝ่อนะครับ แป้งที่เราปูบนกระดานจะไม่ฝ่อนะครับ จะไม่มีฟองอากาศนะครับ จะมีแบบนิดๆนะครับ จะไม่ไม่ไม่ฝ่อเหมือนงั้นเหอะ ถ้าเกิดแป้งฝ่อในกระดานนะครับ ไปทอดแล้วก็จะหดจะเหี่ยวจะไม่ค่อยฟูนะครับ จำไว้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวหนาก็แล้วแต่เรานะครับ นี่นะครับ ตัวเล็กตัวหนาก็แล้วแต่เรานะครับ ตัดนะครับ จะตัดตัวเล็กตัวใหญ่อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ตัวหนาขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับ เราก็ทำลองดูนะครับว่าหนาขนาดนี้ตัวขนาดนี้แล้วทอดออกมาจะแบบไหนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แปะน้ำตรงกลางนะครับ แปะน้ำตรงกลางนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ประกบนะครับ เราก็กดตรงกลางนะครับ กดตรงที่เราแปะน้ำนะครับ นี่นะครับ หนาก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ความหนาของแป้งนะครับ นะครับ นี่นะครับ มาดูขั้นตอน เอาลงทอดนะครับ น้ำมันนะครับ ความร้อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ปรับไฟแก๊สต่ำสุดนะครับ ค่อยหย่อนลงนะครับ ให้จับแบบนี้นะครับ วิธีจับนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ทำให้ดูช้าๆนะครับ การจับลงนะครับ ให้จับเบาๆนะครับ ไม่ใช่จับเต็มอย่างนี้นะครับ การจับนะครับ ให้ดูนะครับ ให้ดูมือนะครับ ดูมือนะครับ การจับนะครับ ปลาจะต้องมีแข้งมีขานะครับปลาปลาจะต้องมีแข้งมีขานะครับ วิธีจับนะครับ ขั้นตอนจับนะครับ ดูนะครับเราก็ปรับไฟขึ้นนะครับ ครับดูนะครับ อันนี้แป้งนี้ไม่ได้เข้าตู้เย็นนะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ แป้งนี้ไม่ได้เข้าตู้เย็นนะครับ จะเข้าตู้เย็นไม่เข้าตู้เย็นก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าแป้งเข้าตู้เย็นเราจะพักในกระดานนานเท่านั้นเองนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยไหมปล่อยไว้ก่อนนะครับ นะครับดูการขึ้นรูปนะครับ ให้สังเกตดูแป้งตัวนี้นะครับ ให้สังเกตแป้งตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวเราก็กลับอีกรอบนึงนะครับ ปลาจะกรอบนานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับการทอดนะครับ แล้วก็ตัวปลาเราด้วยนะครับว่าปลาเราบางขนาดไหนนะครับ ให้สังเกตตัวปลาว่าปลานี่ ปลาตัวปลาจะ ผิวจะบางใสนะครับไม่ขุ่นไม่หมองนะครับปลาเราจะฟูขึ้นนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ ครับ เดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้วนะครับ นะครับ นะครับปลานะครับผิวของปลานะครับจะต้องแบบนี้นะครับ นะครับ เราจะทอดถ้าจะแรกกรอบเราก็ต้องทอดเข้มๆเอาไว้นะครับ เมื่อเราปาท่องโก๋ขึ้นนะครับเราก็ต้องปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดเลยนะครับปรับไฟแก๊สให้ต่ำสุดเลยนะครับ นะครับให้ดูนะครับว่าในกระทะเรามีเศษแป้งไหมครับถ้ามีเศษแป้งนะครับตักขึ้นเลยนะครับถ้ามีเศษแป้งนะครับให้ตักขึ้นเลยนะครับ นะครับให้มีเศษแป้งนะครับตักขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ดูนะครับ เราจะประกบแล้วเราจะลงทอดนะครับให้ประกบแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วการจับนะครับ สังเกตนะครับสังเกตดีๆนะครับการจับนะครับ การจับแป้งนะครับ ใช้สองสองใช้นี้นะครับจับนี้นะครับ นี่นะครับ ปลาจะต้องมีแข้งมีขานะครับ เราบีบตรงที่เราแปะน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เราก็ปรับไฟแก๊สขึ้นนะครับ ให้ได้ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบนะครับ นี่นะครับเราก็จะทอดไฟประมาณนี้นะครับ ความร้อนก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็แล้วแต่เรานะครับ นี่นะครับ อันนี้ปลาไม่ได้เข้าตู้เย็นนะครับก็จะ โอเคนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ